ว่ากันว่าตำนานคือเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาค่ะ บ้างก็มีต้นตอบ้างก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ หากแต่ตำนานกลับมีข้อมูลบางอย่างที่สามารถร้อยเรียงเรื่องราวของสถานที่ประเพณีและชุมชนได้หลายแง่มุม อย่างตำนานความเชื่อของการกราบไหว้เรือโบราณที่ยังมีให้เห็นตามชุมชนริมน้ำค่ะ
แม้เป็นเรือขุดที่ยังไม่สมบูรณ์ดี แต่ด้วยความยาวกว่า 40 เมตร กว้างราวเมตรกว่า เรือตะเคียนโบราณลำใหญ่ที่ขุดค้นพบบริเวณใกล้ท่าน้ำชุมชนวัดดุสิตดาราม ฝั่งธนบุรีเมื่อ 30 กว่าปีก่อน ก็ถูกนำมาไว้ที่วัด และสร้างเป็นศาลาเรือโบราณ เก็บเรือขุดไม้ตะเคียนน้อยใหญ่ ให้นามว่าเสด็จแม่ตะเคียนทอง ตามความเชื่อว่าต้นไม้ใหญ่อย่างตะเคียน มีเทพอารักษ์ผู้หญิงสิงสถิต ไม่เพียงความผุกร่อนของไม้ที่แสดงให้เห็นถึงกาลเวลาที่เรือแม่ตะเคียนข้ามผ่าน แต่ยังมีคำบอกเล่าของคนเก่าแก่ในชุมชน ถึงที่มาที่ไปของเรือ ซึ่งสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน
ฟังปู่เล่านะ จอดอยู่ที่ริมแม่น้ำเนี่ยเต็มไปหมด แม้กระทั่งตอนที่สร้างสะพานน่ะ สะพานปิ่นเกล้าอ่ะ ก็มีซากเรือเยอะแยะเขาก็ต้องขุดขึ้นมาแล้วไปทิ้ง แต่ พอสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะระเบิดลงอ่ะ หน้าวัดนี่ก็พินาศหมด แล้วเรือมันก็จมลงไป นานปีเข้าไอ้โคลนมันก็ทับถมลงไปทับถม ตอนเด็กๆอ่ะ ก็เวลาน้ำแห้งยายก็ไปเล่นน้ำเล่นอะไรจับปลาบงปลาบูอะไร มันก็ โผล่ขึ้นมา2 เมตร 3 เมตรแต่ละอันนะ ยายก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไร เจ้าของบริษัทกัปตันทางนู้นน่ะ ริมน้ำอ่ะ เขาตอกเสาจะทำอะไรเขื่อนอะไรเนี่ยเขาก็ ตอกไม่ลง เขาก็ คิดว่าเขาก็ขุดลงคง ขุดดูอะไรเนี่ยมันก็กลายเป็นเรือเขาก็เลยเอาขึ้นเอารถเครนขึ้นมา ทีละต้นละต้นละต้นอย่างเงี้ยก็ที่เห็นเนี่ยเป็นเรือลำใหญ่ลำเล็กก็มีลำข้างหลังตั้งข้างหลังนี่ก็มีตั้งหลายลำนะ
เรือที่เราขุดพบเนี่ยส่วนใหญ่มีทั้งเรือไทยแล้วก็เรือต่างชาติที่ขนส่งสินค้านะคะมีทั้ง เรือที่ทำด้วยไม้ตะเคียน <laughs> นะคะแล้วก็เรือที่ทำด้วยไม้อย่างอื่นด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็เชื่อว่าเรือเนี่ย เวลาจะนำมาใช้เนี่ยต้องเป็นไม้ที่มีความสำคัญพอสมควรนะคะแล้วก็มีการ เขาเรียกว่ามีแม่ย่านางเรือนะคะเพราะนั้นความเชื่อเหล่านี้ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีความเชื่ออยู่นะคะว่า ไม้ที่นำมาใช้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกไม้ตะเคียน
ตลอดเส้นทางคลองบางกอกน้อยเต็มไปด้วยชุมชนและวัดริมน้ำสัญจรไปมาด้วยพาหนะหลักอย่างเรือตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะไม่เพียงหลงเหลือหลักฐานเป็นเรือไม้โบราณในวัดดุสิตดารามแต่ยังพบได้อีกหลายวัดริมน้ำคลองบางกอกน้อยเช่นวัดสุวรรณารามราชวรวิหารที่มีทั้งเรือโบราณและภาพจิตรกรรมบอกเล่าวิถีคนกับคลอง เรือไม้โบราณกับการกราบไหว้ของผู้คนอาจเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนและเรือที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบันในยุคที่ทุกวันนี้วิถีคลองและคนเรือกลายเป็นอดีต
รอบวัดเนี่ยมันเป็นคลองพระเวลาบิณฑบาตก็ใช้เรือแจว รอบวัด บิณฑบาตนะ ใช้เรือรอบวัดคนก็ใส่บาตรตามตลิ่งเรื่อยไปไม่ใช่เดินบิณฑบาตอย่างนี้ ก็ อาศัยเรือแล้วก็บินตามคลองบางกอกน้อยด้วย แล้วก็เข้ามาไอ้ท่าทรายเดี๋ยวนี้เขาถมแล้วเริ่มถมคลองไปเรื่อยๆ เมื่อนั้นก็ไม่ได้ใช้เรือสัญจร มีแต่บินทางบางคลองบางกอกน้อย แล้วก็ค่อยๆหายไปเพราะพายไม่ไหวคลื่นเยอะ
เพราะว่า เส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางที่เรามีการค้าขายกับต่างชาติซึ่งจะเข้ามา บริเวณปากคลองบางกอกน้อยนะคะซึ่งเดิมจริงๆแล้วปากคลองบางกอกน้อยคือแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่านั่นเองนะคะเวลาค้าขายกับอยุธยาเรือเหล่านี้ก็จะเข้ามามีทั้งเรือที่ชาวบ้านใช้นะคะในการสัญจรแล้วก็เรือที่มีการค้าขายกันนะคะในสมัยโบราณ
วัดริมน้ำคลองบางกอกน้อยมีความสัมพันธ์กับเรืออย่างลึกซึ้งไม่ว่าจะเป็นตำนานเรือศักดิ์สิทธิ์ของวัดดุสิตดารามและวัดสุวรรณารามแต่ยังมีชื่อวัดบางระหงที่อาจเพี้ยนมาจากคำว่าบางเรือหงส์มากไปกว่าความเชื่อในตำนานเรือศักดิ์สิทธิ์นี่ถือเป็นหนึ่งในร่องรอยสำคัญของวิถีชีวิตในอดีต
แม้เสน่ห์ริมคลองบางกอกน้อยในวันนี้จะถูกแทนที่ด้วยความเจริญของถนนหนทางจนแทบไม่เห็นการพายเรือลำน้อยของผู้คนค่ะแต่ตำนานที่หลงเหลือก็ยังสะท้อนวิถีความผูกพันระหว่างคนกับสายน้ำได้เป็นอย่างดีค่ะแล้วพบกันใหม่ในเรื่องนี้มีตำนานค่ะ